สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปกินร้านเจ๊เกียงเย็นตาโฟนะคะ หมู่บ้านปาริชาติเส้นสามสี่ห้า อยู่ใกล้บ้านมากจนเขารีวิวกันไปหมดแล้ว เพิ่งจะได้มารีวิวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้เราแลกบัตรมานะคะ แลกบัตรที่รปภแล้วก็บอกว่ามาร้านเย็นตาโฟนะคะ เขาก็จะให้แผ่นมาสแตมป์เนาะ ขับตรงเข้ามาเห็นวงเวียนแรกนะคะ มีร้านเซเว่นนะ ร้านก็จะอยู่ตรงขวามือแถบเดียวกับเซเว่นเลย หาง่ายมาก
ร้อยกล่อง
อ๋อเนี่ยเจ๊เกียง โอเค มีที่จอดพอดี เปิดพอดี โอเค
สนามเด็กเล่นพังที่นี่
ไป
ไหน
เนี่ยมีแต่ป้าย
พังแล้ว นี่จอดเนี่ยจอดได้พอดี
ไม่เห็นมีแหละมีแต่น้
มาตั้งแต่แปดโมงเลย ไข่เด็ดค่ะ อ๋อ อันนี้คือดั้งเดิม
คือข้าว
อ๋อ กินในนี้เลย
อืม แต่เป็น ของข้างนอก
อ๋อ เขาหยิบมาจากข้างหน้าเลย อันนี้ร้าน ไอ้นี่ อู้ผักบุ้งลวกก็น่ากินเนาะ เดี๋ยวสั่งผักบุ้ง อืม เครียด
ข้าวบอกครบแล้ว
อืม ของแม่ ของแม่ได้แล้วนี่เย็นตาโฟ
ำเอาสีฟ้า
ของแม่เล็กแห้ง สี่สิบห้าบาทธรรมดา อันนี้น้ำ
พ่อเอาสีชมพู เป็นพ่อเอาสีชมพูแล้วแม่ก็เอาสีเขียว
แล้วหมูสามชั้น
โอ้ มีลูกชิ้นปลาดาวด้วยนะคี แล้วก็น้ำซุป เดี๋ยวแบบพอ คีบอกกินหิวแล้ว
อืมรอแม่ผัด
สงสาร อ่า น่ากินมาก
แม่คิดเป็นหอบ
สงสาร
เป็น
เมื่อกี้ชิมน้ำซุปไปอร่อยอ่ะ
นี่นี้ของฝาก
นู่นนู่นของคิดเป็นหมี่ผัดไข่พี่ก็ผัดให้ใหม่
อันนี้
อร่อย น้ำซุปอร่อย เย็นตาโฟก็อร่อย เดี๋ยวลองหมี่คลุก เดี๋ยวขอคลุกนี้ก่อน เดี๋ยวมันติดกัน เส้นติดกันอ่ะ เอาเข้ามาใกล้ๆเลย กินลูกชิ้นด้วย กินกากหมูด้วย อืมกากหมูอร่อยกรอบๆอืมอืมกากหมูอร่อยมากพี่ อืมกากหมูอร่อยมาก ผัดไข่ อืม อร่อย พริกมีไข่ให้ด้วยครับ ของพริกคือไม่ใส่พริก ของพ่อคือใส่พริกปรุงแล้ว อันนี้คือใส่พริกใช่ไหม อืม ก็อร่อย อืม ลูกชิ้นอร่อย พริกปรุงไข่ให้ด้วย
จะตะเกียบเข้ามา
อืม
ว่าเผ็ดไหม
เผ็ดนิดเดียว
กรอบมาก
ของ
อืมมันก็ได้ กินได้ นิดเดียวมันไม่รู้หรอก
น้ำซุปเย็นตาโฟอร่อย น้ำซุปเย็นตาโฟอร่อย
เอ๊ะมาเอาขนมไปทิ้งนะ
อะไรนะ
เอ๊ะมาเอาขนมทิ้งนะ หลังจับ
อืม อร่อย
เมื่อวานเพิ่งไปส่งเจ้ เป็นเงินยาก
อร่อย อร่อย อร่อย
เสียง
ไข่อะไรนะ
ที่ไทยแบบ
เอาบ้านเคสเซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้เหมือน เหมือนก๋วยจั๊บ
ได้หรอ
อืมไม่ใช่มั้ง อืมเย็นตาโฟก็อร่อยนะ เส้นเล็กอะเหนียวนุ่ม อืม อร่อย เย็นตาโฟก็อร่อย ชอบที่ใส่เนี่ย ใส่ผักบุ้ง อืมต้องมีนี่ด้วย เดี๋ยวคิดจะเอาเย็นตาโฟไปกินไหมล่ะ มีลูกชิ้นปลาอย่างที่คิดชอบด้วยนะ เนี่ย คิดดูนี่ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะปัก เอ่อ Google Map ไว้ให้ในช่องรายละเอียดด้านล่างนะคะ สามารถไปตามได้เลย ก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ ส่วนตัวชอบเย็นตาโฟมากกว่าหมี่คลุกนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ หมี่คลุกเราคิดว่าเออเฉยๆ แต่ว่าอันที่เป็นผัดไข่ที่คีกินน่ะ ก็จะมีความอร่อยมากขึ้นนะคะ ส่วนตัวชอบซอสเย็นตาโฟ ชอบน้ำซุปเนอะหวานอร่อยดีค่ะเราไปตอนร้านเปิดเลยเนาะ ประมา- ประมาณ แปดโมงครึ่งนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเป็นช่วงเที่ยงๆเนี่ย คนจะเยอะไหม เป็นยังไงบ้างนะคะ ยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจแวะมาพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้มาเป็นคลิปสั้นๆ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ